ไปโทษพรรคเพื่อไทยระยำหมาไหมล่ะ อย่างที่ไอ้ลมรังรังสิมันต์โรมมันพูดอะ พรรคเพื่อไทยทำคลอด รัฐบาลนี้ขึ้นมาไอ้บ้า พรรคเพื่อไทย เขาเลือกตั้งเขาจับมือ แล้วเขาก็มาทำงาน ให้พวกมันมาทำงานไอ้สัตว์ ไม่ใช่ให้พวกมันมาถามและอยู่ในกรอบขอบเขตระเบียบ พอรู้ว่าพรรคภูมิใจไทยมันทำงานไม่ได้เขาก็เฉดหัวมันออก ไม่ให้อำนาจมหาไทยมึงดูดีๆมึงคิดดูดีๆ พอพรรคเพื่อไทยไม่ให้อำนาจมหาไทยมันมันโกรธ มันออกจากรัฐบาลมันไปอยู่ฝ่ายค้านแล้วสุดท้ายมึงสองพรรคก็ไปดีลกัน เอ็ม โอ เอ กันหาวิธีการโค่นล้มพรรคเพื่อไทยให้ได้เพื่อจะชูอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีสมใจมึง ดังนั้นมึงต้องคิดดีๆว่าไอ้คนที่ทำคลอดหรือไอ้คนที่ปลุกผีปีศาจนี้ขึ้นมาเนี่ยมันคือพรรคประชาชนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ทำแล้วมึงเสือกไม่รับผิด